พูดถึงบ้านนะคะ หลายคนนะคะ มีจุดประสงค์เดียวกันคือ อยู่อย่างไรให้มีความสุขและที่สำคัญความสุขนี้จะบังเกิดได้จากความสะอาดของบ้าน มากกว่าความสะอาดนั่นคือแน่นอนหลีกเลี่ยงหนีไม่พ้นคือกลิ่นค่ะกบนะคะมาเจอผลิตภัณฑ์นะคะ ชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนะคะสเปรย์อเนกประสงค์นะคะของโคอิบลูมมิ่งนะคะบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับห้องนอนนะคะเพราะครูกบนะฉีดทุกคืนเลย กลิ่นนี้คือกลิ่นนะคะ สุขุมนะคะ นุ่มลึกเบาสบาย และก่อนฉีดทุกครั้งแนะนำว่าให้คุณนะคะเขย่าขวดก่อนยิ่งเรานะคะ ฉีดนะคะ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีก่อนเข้านอนกลิ่นนี้นะคะ จะคงอบอวลนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ากลิ่นต่อไปมีกลิ่นอะไรต่อบ้าง กลิ่นที่สองนะคะ กลิ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับว่าแบบว่าวัยใสๆหรือแบบละอ่อนละอ่อน โดยเฉพาะนะคะวันไหนที่เรารู้สึกว่าอยากใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าสีสันสดใสชมพูชมพูนะคะ ก่อนฉีดนะคะ คุณก็ต้องเขย่าขวดก่อนนะคะเพื่อให้เขานะคะได้ผสมผสานกันอยู่ข้างในเพราะอย่าลืมว่าโคอิบลูมมิ่งเนี่ยนะคะประสานนะคะกลิ่นถึง 29 กลิ่น ยิ่งคุณเขย่านะแล้วคุณฉีดนะคะครูกบชอบมากเพราะหัวสเปรย์เขาฉีดได้ไกลและที่สำคัญคือละเอียดหอมนี่ค่ะฉีดเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกที่นะคะ กลิ่นนี้นะคะ แนะนำว่าให้ฉีดในไหนรู้ไหมคะแนะนำว่าให้ฉีดในห้องรับแขกค่ะ ไปดูกลิ่นต่อไปนะคะว่าเป็นกลิ่นไหนอีก และสีม่วงนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าหลายคนคงแบบว่าเฮ้ยสีม่วงมันจะหอมไหมมันจะเป็นกลิ่นอะไรนะคะ สีม่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่ากลิ่นของเขานะ ช่วยในเรื่องของความเย้ายวนค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแม่บ้านค่ะอยู่ในครัวนะคะ และสำหรับใครที่แบบว่าอยู่ห้องน้ำนะเหมาะมากๆนะคะ ฉีดในห้องน้ำและห้องครัว จริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์นะคะของโคอิบลูมมิ่งนะคะฉีดได้ทุกจุดนะไม่ว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้า ไม่ว่าจะเป็นที่วางรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นนะคะผ้าม่านนะทุกอย่างฉีดได้หมดนะคะอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ฉีดนะคะเขย่าขวดก่อนนะคะ แน่นอนนะคะ สีม่วงนะคะหอมแบบหอมชื่นใจมากนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าอุ๊ยโดนเสื้อผ้าแล้วจะเป็นอย่างไร ไม่เป็นอย่างไรเลยค่ะนะคะ ไปดูกลิ่นต่อไปจ้า และกลิ่นสุดท้ายสีสุดท้ายครูกบนะชอบมากนะเพราะว่าครูกบใช้ชีวิตนะคะอยู่บนรถและอยู่ในบ้านครึ่งๆเลยนะสีฟ้านี่นะจะเป็นเกี่ยวกับสปอร์ตหน่อยนะคะ ซึ่งแนะนำว่าเอาฉีดบนรถหอมมากนะคะ จะบอกว่าโคอินะคะย้ำนะคะว่าผลิตภัณฑ์โคอิบลูมมิ่งนะคะฉีดได้ทุกกลิ่นตรงไหนก็ได้ แต่มาแยกให้เพราะอยากให้ทุกคนได้แบบจับกลิ่นของเขาทั้ง 4 กลิ่นเลยนะคะว่าเขาหอมมากและเดี๋ยวจะฉีดสีฟ้าตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนฉีดนะคะเขย่าขวดด้วยทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกนะคะว่าโคอินะคะเขาทำอะไรได้บ้างนอกจากการแบบมีกลิ่นนะคะอ่ะโอเคนะคะนี่นะคะอ๋อกลิ่นสปอร์ตนะคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะหัว
ฉีดกันนะคะฉีดเลยค่ะฉีดเลยนะคะ ว้าวกลิ่นนี้นะ
ชื่นใจทุกครั้งที่ฉีดเลยนะหอมมากแบบสปอร์ตมากแบบเป็นผู้หญิงลุยๆหรือแบบเท่ๆลุยๆการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะว่าฉีดได้นานแค่ไหน ฉีดเสื้อผ้าได้จริงไหมและจะมีผลอะไรไหมยังไงแบบไหนมีน้ำหอมไหม
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
และผลิตภัณฑ์นะคะโคอิบลูมมิ่งของเรานะคะ1ขวดนะคะ ขนาดนะคะ250 ml นะคะในราคานะคะ290 บาทเท่านั้นค่ะ และ 1 ขวดนะคะสามารถฉีดได้เกือบ 3,000 ครั้งขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบ้านนะคะ ว่าจะฉีดขนาดไหน แต่บอกเลยนะคะ ทดลองแล้วลองฉีดกันแล้วนะคะ เกือบ 3,000 ครั้งถือว่าคุ้มมากๆนะคะ การฉีดเสื้อผ้านะคะต้องฉีดออกจากตัว
นะคะ ประมาณแบบว่าเอาที่แบบอย่าจ่อเข้าไปฉีดเลยค่ะ ฉีดไปเลยค่ะ นะคะ ของเขานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของโคอิบลูมมิ่งนะคะปลอดภัยที่สำคัญโดนเสื้อผ้าไม่เป็นด่างไม่เป็นคราบอย่างแน่นอนค่ะ
และหลายคนนะคะถามว่าโอ้โหพูดมาขนาดนี้อยากใช้แล้วค่ะครูกบขาติดต่อสั่งซื้อได้ที่ไหนคะจริงๆเขามีตัวแทนแต่ละจังหวัดแล้วนะแต่ถ้าอยากจะแบบลงตัวเข้าถูกจุดเลยก็คือ ติดต่อไปที่เพจนะคะสเปรย์น้ำหอมฉีดผ้าโคอิบลูมมิ่งนะคะชัดๆนะคะสเปรย์น้ำหอมฉีดผ้าภาษาไทยนะคะโคอิบลูมมิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะ KOI BLOOMING นะคะโคอิบลูมมิ่งนะคะติดต่อไปเลยค่ะ